เลยกินข้าว หลายแท้ จม
ไข่งวดนี้ก็บอกเป็นแท้
เนาะ
เออ
เออจมอ้ายมันจมไหม เออ โอ้ยให้กินเองเลยนะคะคนนะ
ฮัลโหล ซอยเนี่ย
ให้กินเองเลยนะคะมาดูอาการโอ้โอ้เสียบเป็นด้วย ว้าย แหลมลิ้นฮึบฮึบฮึบดูน้องพลอยทำอุ้ย จม จม ดูอาหารคนป่วยค่ะ เอาให้น้ำหนักสัก3 โลนะคะค่อยออก เอา ไม่ เอาออกไปอีกตลก เอาออกไปอีกอึ๊บนั่น
น่ะ
แย่ น้องเพชรกินแตงอ้าว กินเลยลูก กินเลยมีต้มจืดนะคะ อาหารวันนี้ต้มจืดผัดผัก ข้าวเจียว จมจม กินมะเขือเทศค่ะ อาหารที่เขาชอบก็คือมะเขือเทศนะคะ แซ่บป่ะลูก
อยากกินได้ลูกกินเลยอยากกินเลย
กินเลย ฮึดอึดอึดโอ้ยน้องเพชร ว้ายกินหมดเลยอุ้ยอร่อย อร่อยเอ้ยหล่นเลยยาย เดี๋ยวทิ้งนะให้เขากินให้หมด ฮึบให้เขากินให้หมดก่อนนะ
เจ็บปาก
เอาอีกชิ้นหนึ่ง อึบกินแต่น้ำมัน จ้ะ
มันบ่แก่
ใช่ไหมแก
แล้วมาแก่ฮัลโหลซอยเนี่ย
<laughs> เออ จับโทรศัพท์ขึ้นแล้วว่าใส่หูแล้วว่าเออซอยเนี่ย <laughs> บอกเป็นไร
จะไปสิซอยได้แล้วคันบ่แม่นหมอ
นี่ล่ะหายไป น้องเพชร หายไปลูก หาย หายยัง อุ้ยหายอุ้ยคุณหมอเฮ็ดให้เบิ่งดูมึงเจ้าเบิ่งดูหุ่นหุ่นหุ่น เฮ้ย น้ำมูกหมดเลยอ่ะเนาะยายเนาะ
แม่น
ถ้าไม่มามันก็จะไม่หมด้
เอ ยบ่หมดเลย
ก็จะล้างจมูกให้เนาะ ทั้งล้างจมูกทั้ง เห็นไหม น้องเพชรไม่มีไข้นะคะแต่น้องพลอยมีไข้ต่ำๆก็เลยเอาไปอาบน้ำกินยาเรียบร้อย
น้องเพชรไม่มีไข้แล้วค่ะมันได้เสียบนไงมั้ย
ให้น้องเพชรเสียงไงเดี๋ยวขอเสียงหน่อยลูก โอ้ย โอ้โหอ้ว <laughs> น้องเพชรหายยังลูก <laughs> เจ้า เออพี่พลอยหายไหม หาย โอ้ยเสียงใสเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณคุณหมอนะคะ ดูเขาทำเขาทำเองนะคะ ให้เขาเลือกกินเองนะคะ no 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 เดี๋ยวยายเอาให้เดี๋ยวยายเอาให้ โอเคโอเค นั่งก่อนนั่งก่อนจ้าจ้าจ้า